คลิปวันนี้นะครับเราก็มาพูดนะฮะถึงการสร้างรายได้นะครับ การขายของฝรั่งบน eBay นะครับ ตั้งใจทำให้ได้ภายในครึ่งปีนะครับ คุณจะมีรายได้นะฮะกำไรเนี่ยนะครับตีเป็นกำไรเลยนะไม่ใช่ยอดขายนะ ก็ตกนะฮะเดือนละประมาณ สามสี่ หมื่นได้เลย ถ้าตั้งใจจริงแล้วก็ไปทุกทางนะครับ ยกตัวอย่างเลยนะฮะเพื่อนคนนี้นะครับในกลุ่ม eBay นะครับ ก็เข้าสู่ประมาณเดือนที่หกนะฮะได้เป็น Top Rate Seller นะครับ แล้วก็อ่าเนี่ยฮะ ยอดขายนะครับ นี่คือเดือนที่เจ็ดนะครับ ในเดือนที่เจ็ดตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณแสนห้ากำไรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนคนนี้พิสูจน์มาว่ากำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดขาย สี่พันเจ็ดร้อย เหรียญนะฮะ ก็ประมาณ แสนห้า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตกประมาณ สี่หมื่น นิดๆอ่า คลิปนี้บอกอะไร คลิปนี้ก็บอกว่าในการขายของออนไลน์นะครับ ขาย eBay เนี่ย ขายฝรั่งกำไรดี เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะฮะ อ่า ทำเองก็ได้ หรือจะหาที่เรียนก็ได้ หรือจะมาที่นี่ก็ได้นะครับ โอ๊ตออนไลน์ นะหากคุณสนใจนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามได้ แต่ว่าลองทำเองก็ได้ นะครับ ลองทำเองก็ได้ หาสินค้าที่ถูกทางฝรั่งชอบอะไร คุณหาได้ไหม ทำ keyword ให้มันโดน ทำให้คนมาเจอคุณนะฮะและโอกาสจะมานะครับ แล้วบอกเลยว่าทำงานอยู่บ้านนะครับ กำไร สามสี่ หมื่นนะ นี่คือกำไรนะ ไม่ใช่ยอดขาย ยอดขายแสนห้านะฮะ ชีวิตแม่งโคตรดีเลยนะฮะ อ่ะ ก็ลองไปทำดู แต่ถ้าใครสนใจเรียนนะครับ อ่ะ ก็ตามนะฮะ ตามติดต่อช่องทางที่อธิบายไว้เลยนะครับ จบคลิปแล้วครับ